เปียกเหมือน เปียกเหมือนนกถูกงูกินเลย <laughs> เปียกซะไม่เหลือความสวยเลย วิ่งหนีแล้ว ทีนี้มันขี้เกียจอาบน้ำเนี่ยมันไม่ชอบเนี่ย
แต่ตอนแรกๆมันชอบนะอีตัวเนี้ยไม่ชอบตัวนี้อาบไม่เป็น
นี่แต่ไอ้จีจี้เนี่ยชอบเนี่ย
ฟูมา